มี เอฟ ซี ถามว่างวดนี้พี่ด้าจะบอกหวยไหมลูก บอกปะ บอก หรือว่าจะให้กะเพราบอกแทนลูก อ๋อพี่ด้าบอกเองใช่ไหม เหรอ อ๋อพี่ด้าจะบอกเองนะครับ ทุกคนรอหน่อยนะ พี่ด้าเขาจะบอกเองอ่ะถ้าพี่ด้าไม่บอกนะ เดี๋ยวให้กะเพราบอกหรือว่าพี่ด้าจะบอกเองลูก ฮะ บอก อ๋อบอกเอง อ๋อบอกเองบอกเอง โอ้ยแล้วพี่มาร์ทเหรอลูกฮะ ฝันเดฝันยัง ฝันยังลูก ยังเหรอ รอก่อนเนาะบอกแม่แม่สิ รอก่อน คนเก่งอ่ะลูก พี่ด้าคนเก่งไหมลูก เก่งมาก โอ้พี่ด้าคนเก่งมาก พี่ด้าจะบอกเองนะครับทุกคน รอหน่อยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ